นี่ก็ลงเหล็กครับเรดโอสงสัยจะสอดแจ้งนะพี่น้อง ลงเหล็กสิบสี่พ่วงครับพี่น้อง สิบสี่พ่วงกำลังเข้ามาอีกครับพี่น้อง กำลังเข้ามาอีกแล้วท่าน ไปชนได้ปะครับ ไป ชนเลย โอ้ อะไรนะ เอาเอาไปก่อนเอาจับได้จับได้เอาไปจอดนู่นก่อนก็ได้จับนี่แหละคันนี้ถอยไปนี่เลย เออไปตรงนั้นเลย
ไม่เอาเอาเลี้ยวไปนู่นเลยเดี๋ยวคันนี้ออกไม่ได้
เสียบซ้ายเสียบซ้าย
ไม่เดี๋ยวคันนี้ลงเสร็จแล้วออกไม่ได้ไงฝาเดินหน้า
ครับมันนี่ก็แจ้งแน่นอนนะครับสิบสี่พ่วงพี่น้องสิบสี่พ่วงมันนี้ แซมเศร้าว่าจะกลับบ้านมืออื่นท่านบ่ครับพี่น้อง ครับสิบสี่พ่วงมันนี้ สามพันก็ตันนะครับเลขเข่าครับ เอาไปสนิทก่อนนะพี่น้องเนาะ จะสรุปก้าวตอนเหลืองานครับ ไปเลย เอสสี่ห้า ยาวไกลครับสิบเจ็ดพ่วงนะครับ พรุ่งนี้เดินทางแต่เช้าให้เสร็จนะครับ เจ็ดพ่วง ครับนี่ก็ หกทุ่มนะครับหกทุ่มห้านาทีแล้ว จะที่แล้วนะครับเหลืออีกสองคัน เหลืออีกสองคันรถสองสองพ่วงสองพ่วงนะครับ ครับ สิบสี่พ่วงเหลือสองคันสุดท้ายนะครับ เหลือสองพ่วงสุดท้าย ครับแซมเศร้าก็ ฝากคลิปนี้ไว้นะครับ คืนนะครับ ตีสองครับประมาณตีสองกลับบ้านนะครับ ไปทางอำนาจเจริญนะครับไปทางอำนาจเจริญเจอกันเย็น วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับสวัสดีครับก็คลิปไปแค่นี้เด้อสวัสดีครับ